คุณกำลังอยู่กับบทความโลกในมุมมองของ Value Investor โดยดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากร เข้าใจและทำใจในการลงทุน เวลาลงทุนนั้นผมมักจะเปรียบเทียบกับการใช้ชีวิตของมนุษย์ในสมัยยุคหินที่ต้องหากินเพื่อเอาตัวรอด ซึ่งวิธีการก็มีอยู่สองแบบ นั่นก็คือหาของป่าและหรือล่าสัตว์ การหาของป่านั้นผลตอบแทนที่ได้รับก็คือพืชผล ซึ่งก็จะมีคุณค่าอาหารที่น้อย หรือให้ผลตอบแทนน้อย แต่ก็ค่อนข้างจะปลอดภัย ถ้าเทียบกับการลงทุนก็อาจจะเป็นการลงทุนผ่านกองทุนรวมดัชนี ซึ่งก็มีความเสี่ยงต่ำ แต่ผลตอบแทนก็อาจจะไม่สูงนัก ส่วนการล่าสัตว์นั้นผลตอบแทนจะได้รับนั้นก็มักจะสูง เพราะเนื้อสัตว์มีคุณค่าทางอาหารที่สูงและอร่อย แต่ความเสี่ยงก็สูงเช่นเดียวกัน เพราะแทนที่จะเป็นผู้ล่าก็อาจจะพลาดท่ากลายเป็นเหยื่อให้สัตว์อื่นแทน ถ้าเปรียบเทียบก็คือการลงทุนแบบที่เราเลือกลงทุนหุ้นลงทุนเป็นรายตัวเอง ผลตอบแทนที่เราคาดหวังอาจจะต้องสูงกว่าปกติ แต่ความเสี่ยงก็สูงเช่นเดียวกัน บ่อยครั้งแทนที่จะทำกำไรมากๆ กลายเป็นขาดทุนหมดตัวก็มี เราเป็นคนหาของป่าหรือเป็นคนเพาะปลูก หรือเป็นนักล่าสัตว์จะต้องตัดสินใจเอง ส่วนตัวผมเองนั้นเป็นนักล่ามาตลอด ตั้งแต่เริ่มลงทุนเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ตอนนี้ด้วยอายุที่มากขึ้น ความสามารถในการผจญภัยในป่าที่ห่างไกลออกไปก็ลดลงมาก จึงคิดว่าจะต้องปรับเปลี่ยนเป็นคนหาของป่า หรือเพาะปลูกแทนในบางพื้นที่ นั่นก็คือลงทุนในกองทุนรวมอิงดัชนีในตลาดหุ้นโลก แทนที่จะเลือกลงทุนหุ้นเองผมอารัมภบทมายาว แต่หัวข้อหลักที่จะพูดในวันนี้ก็คือ ไม่ว่าจะหากินหรือลงทุนแบบไหน สิ่งที่จะช่วยให้เราเอาตัวรอดปลอดภัยได้ดีขึ้น รวมถึงการที่จะรับผลตอบแทนที่ดีนั้น สิ่งสำคัญมากอย่างหนึ่งก็คือ การเข้าใจสิ่งที่เราเผชิญหรือทำอยู่ และการทำใจในภาวะที่ผลลัพธ์ไม่ได้เป็นไปตามคาด เรื่องแรกที่เราต้องเข้าใจก็คือ การลงทุนไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกับการไปปิกนิกคนสมัยยุคหินนั้น ก่อนที่จะเข้าป่าล่าสัตว์ ต้องเรียนรู้ฝึกฝนนาน ก่อนที่จะกล้าทำ เพราะอันตรายสูงมาก ในป่านั้น อย่าคิดว่าเราจะเก่งกว่าสัตว์อื่น หรือคนอื่นที่ต่างก็ออกไปล่าสัตว์ ซึ่งก็รวมถึงมนุษย์เช่นกัน เพราะฉะนั้นต้องรู้ว่าในตลาดหุ้นนั้น เต็มไปด้วยเสือสิงห์กระทิงแรด ที่พร้อมจะขย้ำคุณเสมอ พวกเขาอาจจะมาแนะนำหรือชักชวนด้วยวิธีร้อยแปดบอกวิธีเชียร์หุ้นให้คุณเข้าไปลงทุน เหมือนกับการล่อให้เข้าไปติดกับ แล้วก็อาจจะขย้ำคุณแบบไม่มีชิ้นดี เพราะฉะนั้นไม่ต้องโวยวายถ้าเจ๊งหุ้นที่คุณซื้อตามเขาหรือตามคำแนะนำของเขา เพราะคุณเป็นคนเลือกที่จะเข้าไปล่าผลตอบแทนเอง แล้วก็พลาดกลายเป็นเหยื่อ ตลาดหุ้นมันโหดร้ายนะครับเรื่องที่สองก็คือ ตราบใดที่คุณยังอยู่ในป่าหรืออยู่ในสนาม หรือหากินหรือลงทุนในตลาดหุ้น คุณยังไม่สามารถประกาศความสำเร็จหรือความมั่งคั่งของตนเองได้หรอก เพราะสิ่งที่คุณเห็นในวันหนึ่งนั้น มันอาจจะเป็น illusion หรือภาพลวงตา สิ่งที่คุณมีอาจจะเป็นมูลค่าหุ้นจำนวนมหาศาล แบบที่เรียกว่าเหนือจินตนาการ แต่ผ่านมาสักระยะหนึ่ง มูลค่าทั้งหมดอาจจะหายไปในชั่วข้ามคืน วอร์เรน บัฟเฟตต์เองก็เคยพูดว่าถ้าคุณทนเห็นหุ้นตกลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ คุณก็ไม่ควรจะอยู่ในตลาดหุ้น ผมเองอยู่ในตลาดหุ้นไทยมานานแล้ว และก็เห็นคนที่รวยมหาศาลจากตลาดหุ้น พลิกกลับมาจนแทบไม่เหลืออะไรในเวลาไม่นาน ไม่ต้องพูดถึงคนที่รวยหรือรวยมาก ที่กลับมารวยน้อยหรือไม่รวยแล้ว เมื่อเวลาผ่านไป และตลาดเปลี่ยนจากตลาดกระทิงกลายเป็นตลาดหมี ซึ่งทำให้นักลงทุนจำนวนมาก พอร์ตหายไป ห้าสิบ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้นภายในปีหรือ สอง ปี เพราะฉะนั้นก็เตรียมใจไว้บ้าง ที่เราอาจจะไม่ได้รวยอย่างที่คิด แม้ว่าตัวเลขพอร์ตจะใหญ่โต หรือไม่อย่างนั้น ก็อาจจะต้องเข้าใจเรื่องของการดูแลความเสี่ยงในการลงทุนอย่างเข้มงวด และตั้งสมมติฐานว่า สิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็อาจจะเกิดขึ้นได้เสมอ เพื่อลดโอกาสในการเกิดหายนะ เรื่องที่สามคือเรื่องของยีนของมนุษย์ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์จนถึงเดี๋ยวนี้ก็คือเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี และมีความหวังที่เรียกว่าโลกสวยมากกว่าที่จะมืดมนและเศร้าหมอง เราจะมองเห็นอะไรที่ดีๆมากกว่าที่จะเห็นข้อเสีย เช่นเดียวกับที่เรามักจะเชื่ออะไรที่สดใสมากกว่าสิ่งที่หดหู่มนุษย์ยุคก่อนที่เห็นสัตว์เนื้อตัวโตก็มักจะโลภและทุ่มสุดตัวเข้าไปล่า โดยอาจจะลืมอันตรายที่มองไม่เห็น เช่นเสืออีก สองถึงสาม ตัวที่กำลังจ้องมองสัตว์ตัวนั้นอยู่เหมือนกัน ผลก็คือคนคนนั้นกลายเป็นเหยื่อของเสือ เพราะตนเองมองแต่ลาภก้อนโตไม่ได้เห็นอันตรายที่อยู่ข้างๆ อุทาหรณ์ก็คือลงทุนในตลาดหุ้นอย่าโลภเกินไป อย่าเล่น All-in หรือหุ้นตัวเดียวด้วยเงินทั้งหมด แถมบางทีใช้มาจิ้นเต็มที่ เพราะหวังรวยแบบหลายๆเด้ง แล้วก็คิดว่าจะต้องสำเร็จ อาจจะเพราะมั่นใจในตัวหุ้นมากเกินไป แต่การทำแบบนั้น วันหนึ่งก็อาจจะพลาด และทำให้เสียหายอย่างหนัก จนไม่สามารถฟื้นกลับมาได้ และนั่นก็จะนำไปสู่ความกลัว ที่ก็มีอยู่ในยีนมนุษย์เช่นเดียวกัน เราต้องเข้าใจว่าเวลาที่หุ้นตกมากๆนั้น คนก็จะกลัวกันมาก และถอนตัวออกจากตลาดไปเลย ทั้งๆที่นั่นเป็นเวลาที่ความเสี่ยงในการลงทุนลดลงมาก อันตรายที่หุ้นจะตกลงต่อมันลดลงแล้ว โดยเฉพาะในหุ้นของกิจการที่ดีหรือดีเยี่ยม นี่ก็เป็นคำคมคลาสสิกของบัฟเฟตต์ที่ว่า จงกลัวเมื่อคนกล้า และจงกล้าเมื่อคนกลัว เรื่องที่สี่ก็คือ ถ้าจะประสบความสำเร็จในการลงทุนจะต้องไม่ลำเอียง และต้องรู้ว่าทุกคนต่างก็มีแนวโน้มที่จะลำเอียง รวมถึงตัวคุณเองด้วย เรามีแนวโน้มที่จะเข้าข้างอะไรที่เป็นตัวกูของกู อย่างที่ท่านพุทธทาส พระภิกษุนักปรัชญาผู้ยิ่งใหญ่กล่าวไว้ ตัวอย่างเช่น อย่ามองหุ้นที่ตนเองถืออยู่นั้นดีเกินไป หรือดีกว่าหุ้นตัวอื่นที่เป็นคู่แข่งในธุรกิจ หรือบริษัทเรามีสินค้าที่สุดยอดกว่า หรือเติบโตดีกว่า หรือสินค้าของเราเป็นที่นิยมในต่างประเทศ คนจีนชอบมาก หรือผลิตภัณฑ์ของบริษัทนั้นกำลังเป็นเมกะเทรนด์ และเราก็จะเป็นผู้นำ และไม่ว่าจะเป็นเสียงค้านจากคนอื่น เราก็จะไม่ฟังหรือไม่เชื่อ เพราะนี่คือหุ้นกูของกู เรายังคิดว่าเรารู้ดีกว่าคนอื่น ในเรื่องที่เราศึกษามา เรารู้เรื่องเทคโนโลยี เรื่อง เอ ไอ รู้ว่าบริษัทไหนโดดเด่นทางด้านไหน และจะเป็นผู้ชนะ และดังนั้นเราจึงเลือกลงทุนในหุ้นตัวนั้น แต่สุดท้ายเราคิดถูกต้องหรือเปล่า เราเคยประเมินไหมว่าเราคิดถูกกี่เปอร์เซ็นต์ และคิดผิดกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วโดยรวมแล้วเรากำไรหรือขาดทุนมากน้อยแค่ไหนในระยะยาว ความลำเอียงนั้นไม่ใช่เฉพาะที่เป็นตัวกูของกู แต่รวมไปถึงพวกเราของเรา ประเทศไทยของไทย เวลาจะวิเคราะห์อะไร เราก็จะมีความโน้มเอียงไปในทิศทางเข้าข้าง สิ่งที่เป็นของเราหรืออยู่ฝ่ายเรา เช่นเราดีกว่า เราเก่งกว่า เราสวยกว่า เราน่าเที่ยวกว่า สินค้าบริการของเราเหนือกว่าคู่แข่งจากประเทศอื่น ประเทศไทยเป็นศูนย์กลาง คนไทยให้บริการดีกว่าเราจะเป็นหับทางด้านสุขภาพ ที่เหนือกว่าประเทศอื่นเป็นต้น เพราะเราก็ลำเอียงที่มักจะฟังเฉพาะเสียงชื่นชมจากชาวต่างประเทศ โดยไม่สนใจที่จะไปหาคนที่เขาไม่ชอบ หรือนิ่งเฉยซึ่งมีมากกว่า เป็นเรื่องยากที่จะไม่ลำเอียงครับ แต่ก็ต้องพยายาม ถ้ารักจะเป็นนักลงทุนหรือนักเลือกหุ้น เรื่องที่ห้าจะเป็นเรื่องของการทำใจ หรือปรับใจให้เป็นนักลงทุนที่ดี โดยพื้นฐานในความคิดเห็นของผม ห้าจุดหนึ่ง ใจเย็น นี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องหักห้ามใจ เพราะยีนของเราเป็นคนใจร้อน โดยเฉพาะเวลาเกิดเหตุการณ์ที่เราหรือสังคมคิดว่ามันจะเป็นวิกฤตหรือเป็นเรื่องรุนแรง ใจเย็นๆ แล้วค่อยพินิจพิจารณา เช่น คิดว่ามันจะเกิดขึ้นไหม และรุนแรงแค่ไหน และถ้าเกิดผลกระทบจะเป็นอย่างไร ถ้าจะให้ดีก็ควรดูประวัติศาสตร์ประกอบด้วย ห้าจุดสอง อย่าเปรียบเทียบกับคนอื่น คนเรามักจะชอบเปรียบกับคนที่ดีกว่าหรือเหนือกว่า เพราะต้องการเอาชนะเขา ซึ่งก็มักจะเป็นเรื่องยาก เพราะเมื่อเราทำได้ เราก็จะไปเปรียบกับคนใหม่ที่อาจจะยากยิ่งกว่า สุดท้ายแล้วเราคงหาความสุขได้ยาก ดังนั้นอย่าไปอิจฉาใครเลยเป็นดีที่สุด และจะทำให้เราลงทุนได้อย่างสบายใจ และพอใจกับผลตอบแทนที่ตนได้รับ ผมเคยฟังคนระดับเจ้าสัวของไทยคนหนึ่งที่พูดมานานแล้วว่า ต่อให้คุณรวยแค่ไหน ก็จะมีคนที่รวยกว่าคุณเสมอ และคุณจะรวยที่สุดได้ไม่นานหรอก ลองดูรายชื่อมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกดูก็ได้ เปลี่ยนไปเร็วแค่ไหน ห้าจุดสาม ในชีวิตคนเรานั้น ไม่มีใครทำได้ดีทุกปี มีปีที่ดีมาก ดี ธรรมดา ไม่ดี และแย่ หรือแย่มาก เราต้องยอมรับและอยู่กับมันอย่างสงบและสมถะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังและป้องกันอย่างเต็มที่ก็คือ ต้องหลีกเลี่ยงหายนะให้ได้ โดยเฉพาะหายนะที่ทำลายชีวิตการลงทุนอย่างสิ้นเชิง ซึ่งก็เกิดขึ้นได้ไม่น้อย เพราะชีวิตเรายืนยาว แต่หายนะมีโอกาสเกิดขึ้นได้บ่อยมาก เราต้องอยู่ห่างมัน สำหรับผมแล้วจะต้องไม่มีคำว่าจำนองบ้านมาลงทุนในทุกกรณีสรุปของหัวข้อนี้ก็คือ นักลงทุนควรจะเป็นคนสมถะ ไม่ว่าจะมีพอร์ตใหญ่แค่ไหน และก็ต้องสามารถทำใจได้ว่า ปีนี้เราอาจจะแพ้ทุกด้าน ทำอะไรหรือลงทุนตรงไหนก็ไม่สำเร็จ ว่าที่จริงเรามีประวัติศาสตร์หลายกรณีที่ วี ไอ ระดับโลกบางคนเลิกลงทุนไปเลย เพราะเคยมีผลงานที่ยอดเยี่ยม เสร็จแล้วมาเจอสถานการณ์ที่ตนเองทำอะไรไม่ได้ ก็ไม่สำเร็จ แม้ว่าจะใช้หลักการแบบ วี ไอ ที่ทำมาตลอดชีวิต วี ไอ ที่แท้จริงนั้นไม่โม้โอ้อวด เซียนระดับโลกแทบทุกคนจะเป็นคนสมถะ รวมถึงการใช้ชีวิต จอร์จ โซรอสเองนั้น แม้ไม่ใช่ วี ไอ แต่ก็เคยพูดว่า you are not invincible ทุกคนตายได้เสมอ ไม่มีใครเป็นอมตะ ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหน คุณสามารถติดตามรับฟังบทความเสียงประจำสัปดาห์โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร พร้อมข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับการลงทุนได้ที่ Facebook Vietnam Value Investor เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เวียดนาม วี ไอ และ YouTube ที่ช่อง Vietnam วี ไอ ค่ะและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับทีมงานนะคะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนในการรับฟังบทความใหม่ๆ ครั้งต่อไปค่ะ